โห จะรอดไหมเนี่ย วันนี้พี่ออสมาเดิน park นะคะ แล้วพี่ออสก็มาเจอ กระเทียมป่าค่ะ เดี๋ยวพี่ออสจะเอากลับไปทำเมนู เดี๋ยวดูว่าจะไปทำอะไร เดี๋ยวพี่ออสจะเริ่มเก็บเลยแล้วกันนะจ๊ะ เอา เอายอด เอายอดอ่อนๆมันเนี่ย นี่ค่ะ นี่ กำลัง ดอกยังไม่ขึ้น นี่ นี่ เนี่ยดอก เห็นไหม ดอกมันเนี่ย นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่มีคนมาเด็ดไปแล้วเนี่ย นี่ เรียบร้อย ไป แค่นี้ นิดหน่อย เดี๋ยวกลับไปทำเมนู ดูว่าพี่ออสจะทำเมนูอะไรไปกลับบ้าน หลังจากที่พี่ออสล้างกระเทียมป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พี่ออสก็ผึ่งให้มันแห้ง แล้วพี่ออสก็เอามาหั่นค่ะ อันนี้บอก อันนี้พี่ออสบอกตรงๆเลยนะว่าทำครั้งแรกนะคะ ทำครั้งแรกดูสูตรตามอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ทำตามเขา แต่ว่า ถ้า ถ้ามันเป็นนะ ถ้าประสบความสำเร็จนะ พี่ออสก็จะเอาลง เอาลงคลิป เอาคลิปลงนะคะ <laughs> ถ้าไม่ประสบความสำเร็จพี่ออสก็จะไม่ได้ลงนะจ๊ะ ก็ทุกคนก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันกับพี่ออสนะจ๊ะว่าว่าพี่ออสจะทำเป็นว่าว่ามันจะเป็นไหมอ่ะ เราก็ทำตามสูตรอินเทอร์เน็ตนะคะ หลายสูตรหลายเจ้า เพราะเราทำไม่เป็น เราก็ผสมปนเปกันไป หั่นเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน พี่ออสก็จะมาปรุงกุ้ยช่ายนะคะ ใส่น้ำตาลไป มันไม่เยอะมากสักช้อนโต๊ะ กับอีกนิดนึงแล้วกัน น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือ เกลือเดาๆเอานะ หนึ่งช้อนชา ก็พริกไทย อย่าเหยาะไป แล้วก็เบกกิ้งโซดาสัก ไม่อยากใส่เยอะมาก เอาครึ่งช้อนละกัน ครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว สัก สองช้อนโต๊ะ น้ำมัน พี่ออสใส่น้ำมันมะกอกนะจ๊ะ สัก หน่อยแล้วกัน นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ลุ้นไปพร้อมกับพี่ออนนี่แหละค่ะ ว่าจะเป็นหรือไม่เป็น นี่ เอ๊ะ เขาใส่ซีอิ๊ว เขาใส่ซีอิ๊วดำหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวค่อยเช็คอีกรอบนึง เดี๋ยวผสมแป้งกันนะจ๊ะ อันนี้แป้งข้าวเจ้า จ้ะ แป้งข้าวเจ้า ถ้วยเนี้ย พี่ออสใส่สองถ้วยแล้วกัน นี่ ถ้วยครึ่งแล้วกัน เพราะว่ากุ้ยช่ายน้อย แล้วก็ อันนี้แป้ง แป้งมัน แป้งมันสักถ้วยหนึ่ง นี่ แป้งมันถ้วยหนึ่ง ถ้วยนี้ค่ะ แล้วก็พี่ออฟก็จะใส่ น้ำตาล อันนี้ตามสูตรเขานะคะ เลียนแบบเขาอยู่แต่ว่า ไม่ได้เลียนแบบทุกอย่าง เราก็เอามาดัดแปลงเอา สักสอง เอ่อ ช้อนชาครึ่ง เกลือ เกลือสักหน่อยแล้วกัน กลัวมันเค็ม เกลือสักหน่อย เสร็จแล้ว เราก็คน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  แล้วก็น้ำร้อนค่ะ นี่ ใส่ไปไอ้นี่ก่อน สักอันหนึ่งก่อน คนค่ะ อืม ปึ๊บ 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 ใส่อีก เดาเอานะคะ ถ่ายไปได้สักพัก <laughs> แบตเตอรี่พี่ออสก็หมดค่ะ นี่พี่ออสเติมน้ำเย็นลงไป น้ำอุณหภูมิห้อง แต่ก็ของพี่ออสก็จะเย็นนิดนึง โห จะรอดไหมเนี่ย ไม่เป็นไร มันน่าจะรอดอยู่หรอก ต้องรอดสิคะ นี่ รอดนะคะ ทุกคน โอ้ย ใส่อีก ใส่อีก นี่ อ่ะ ปึ๊บ รอดไม่รอดจ้าทุกคน เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน พี่ออสก็จะ เอา กระเทียมของพี่ออสใส่ลงไป เอ๊ะ พี่ออสว่าแป้งมันเยอะไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ ย้ายดีกว่า นี่ นี่ เย้ นี่โอเคอยู่นะ แป้งพี่ออสเยอะไป พี่ออสไม่อยากให้แป้งเยอะเกิน นี่ แค่นี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวพี่ออสจะไป นึ่งแล้วกันนะจ๊ะ ตอนนี้เดี๋ยวใส่ถาดแล้วก็นึ่งเลย เสร็จแล้วพี่ออสก็ จะใส่ ใส่ถาดนึ่งค่ะ พี่ออสทาน้ำมันก่อน จะได้ไม่ติด กันพลาด ผิดพลาดประการใดก็ให้อภัยกันนะจ๊ะ เพราะว่า ครั้งแรกเหมือนกันจ้ะ พี่ออสก็ทำครั้งแรก นี่ใส่ลงไปปื้อ กินได้อยู่ประเดเนาะฮะนี่เด้ จะกินได้ไหมจ๊ะเนี่ยจ้ะ นี่ แบะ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  ดูโออยู่นะ <laughs> เดี๋ยวไปนึ่งกันจ้ะทุกคน นี่เช็ดก่อน นี่ เฮ้ แล้วเราก็ใส่กุ้ยช่ายลงไป นี่ เรียบร้อยค่ะ รอสุก เดี๋ยวมาเปิดดูกันจ้า นี่ พี่อ๊อฟคิดว่าน่าจะน่าจะได้แล้วนะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวปิดแก๊สเลย วางให้เย็นค่ะ กุ้ยช่ายเริ่มเย็นแล้วนะคะ พี่อ๊อฟก็เอามาหั่นค่ะ นี่ ดูสิอึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ ยังร้อนนิดนึง นี่อึ๊บ แป๊บหนึ่ง ยังอุ่นอยู่ เราให้เย็นแป๊บหนึ่งแล้วกัน นี่ค่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย หั่นเลยจ้า เดี๋ยวพี่ออสลองหั่นแบบนี้ นี่ นี่ พี่ออสรีบเกินไป ใช้ได้เหมือนกันนะ เพิ่งได้ยัง ใช้ได้คือเดี๋ยวได้ยังเนาะเนี่ยนี่ นี่ค่ะ เป็นชั้นๆเหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาไปทอดนะจ๊ะ นี่ ทุกคน นี่กุ้ยช่ายของพี่ออสค่ะ กุ้ยช่ายทำจากกระเทียมป่า นึ่ง ตอนพี่ออสนึ่งอ่ะ มันโอเค นี่ นี่ค่ะ แต่พอพี่ออสไปทอดปุ๊บ เละอย่างโจ๊กเลยเนี่ย แต่พี่ออสยังไม่ได้ชิมดู เดี๋ยวจะชิมดูอยู่ดู เละอย่างโจ๊กเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวชิม เดี๋ยวชิมดู อืม นี่น้ำจิ้ม อืม อร่อยใช้ได้นะ อืม รสชาติอร่อยใช้ได้ ทอดกรอบ อันนี้ที่นึ่ง เอาไปชิมดู อืม ไอ้ที่นึ่งก็อร่อยไม่ต้องทอดก็ได้ อืม ถึงหน้าตาไม่สวย แต่รสชาติใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพิ่งทำครั้งแรกค่ะ ยังไงก็อภัยให้กันด้วยนะคะ จบคลิปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ Mama Linda ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ